วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องสวัสดิการ
หลังจากไปถ่ายเยี่ยมออฟฟิศมาหลายออฟฟิศแล้ว
ใช่
เริ่มรู้สึกมีไฟในการอยากพัฒนาสวัสดิการองค์กรตัวเอง
ซึ่งสวัสดิการของออฟฟิศอื่นที่เราไปเยี่ยมมา รู้สึกว่าดีหลาย ๆ ออฟฟิศอยู่นะ
ใช่แต่สวัสดิการออฟฟิศเราที่ดีๆส่วนมากจะ on air ไม่ได้ วันนี้เลยมาลองคุยเรื่องสวัสดิการหน่อยไหม
ใช่ ใช่ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะเอาน้องๆ หลาย ๆ คนมานั่งคุยกันว่า สิ่งที่หลาย ๆ คนเขาอยากได้ที่เป็นเรียกได้ว่าสวัสดิการของออฟฟิศอะมีอะไรบ้าง
ได้เลยคุณก่อนเลยจากที่คุณไปออฟฟิศมาหลายที่แล้ว
ครับ
นี่เราไปหลายที่นะไปย้อนไปดูได้นะครับไม่ว่าจะออฟฟิศโอ๊ตโคตรคูล
ใช่ ใช่
เคนเดอะสแตนดาร์ดเดี๋ยวตัวต่อไปคืออะไรหินหน่อย
ใช่ ตัวต่อไปก็คือ RS ครับ
ไป RS เจอเฮียฮอด้วยเดี๋ยวเราดูนะ
ใช่ใช่แล้วก็มี GDH
อ่ะ
รอดูเลยนะครับ
หลังจากไปมาแล้วอยากได้สวัสดิการอะไรเพิ่มเติม
ครับ ของผมที่คิดมาคือผมอะอยากจะได้ห้องนวด คือสมมติว่ามีห้องหนึ่งใช่ไหม เป็นห้องที่แบบเป็นอโรมาเลย เปิดเพลงติ้งนิ่งนิ่งมีแบบกลิ่น oil ขึ้นมาลอยคลุ้ง relax relax
อย่างนี้เรื่องนวดอ่ะชอบมาก
ครับ
แต่คิดว่าเราทำเป็นห้องเวียนไหม
ห้องเวียน
เหมือนเราเป็นห้องอเนกประสงค์อะแล้วศุกร์นี้ก็เป็น massage
สมมติว่าในหนึ่งเดือนมี4สัปดาห์
Friday massage
สัปดาห์แรกเป็นห้องนวด อีก3สัปดาห์ก็อาจจะเวียน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน น่าสนใจห้องนวด
คือจะบอกว่าที่เนี่ยผมไปสอบถามหลายๆคนมาแล้ว โดยเฉพาะพวกพี่ๆ produce ส่วนมากเขาบอกว่าอยากได้ห้องกายภาพบ้าง อยากได้ห้องนวดบ้าง
เข้าใจมันมีนวดมันมีสองแบบมันมีนวดเอาสบายกับนวดกายภาพอ่ะโน้ตไว้ห้องนวด
ใช่ ใช่
คุณชอบไม่ชอบพิมพ์มาบอกเลยนะใต้คอมเมนต์ห้องนวด
ใช่แล้วเราก็ยังมีแบบพวกพี่ๆป้าๆที่แบบพร้อมจะนวดบริการให้เรา
อ้าว ได้ น่าสนใจแต่ห้องนวดมามันก็ไม่เหลือเวลากิน
เป็นไง ถามก็นวดไปทำงานไปได้
เดี๋ยวจะคอยดูเอาทุกคนมาคุยเลยเดี๋ยวถ้าอะไรสนใจทำให้
ได้ ได้ครับ เดี๋ยวคนต่อไปเลย
ไอ้เจนไม่เจอนานสวยขึ้นนะ
อ้าอยู่ละ
โอ้ในนี้สวยฝากไปดูคลิปนางด้วยช่วงนี้เขากำลังทำคลิปตั้งใจทำในแบท
ฝากดูโชว์เกมด้วยค่ะ
ดูโชว์เกมด้วยตั้งใจทำงานหรือเปล่า
สุดๆ
ดูแลพ่อดีไหม
หนูขำจนหนูลงไปนอนกับพื้นล่าสุด
ไปดูโชว์เกมแล้วสนุกมากเลยอ่ะฝึกอาร์ตโบ
สนุกสนุกสุด
สวัสดิการในออฟฟิศที่คุณอยากให้มีคืออะไรคุณเจน
ๆ หนูปริ้นมาละ
กับปิ้นมาเลยหรอ
ใช่
แป๊บนึงนะนี่ฉันเป็นสวัสดิการของแกหรือฉันเป็น9เดือน9ของแก
หนูเป็นตัวแทนของแก๊งสลัม ตัวแทนของคนที่เข้าออฟฟิศดีกว่าห้องโถง
ห้องโถงห้องโถง
ไม่ชอบคำเมื่อกี้
แกงสลับ
แก๊งสลัมคืออะไรก่อน
แก๊งสลัมคือแก๊งฝั่งนู้น ฝั่งที่แบบว่าไฟไม่ติดแอร์ไม่มี
ซอยโบทำไมอะทำไมตรงนั้นเป็นสลัมยังไงอะ
สลัมไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนอะ
ไม่แล้วงงมากออฟฟิศใหญ่มากไปนั่งกระจุก20 คน20 คนทำงานอยู่5 คนสวัสดิการที่อยากได้
ทุกคนอยากได้อยากให้ออฟฟิศมีเครื่องทำน้ำแข็ง
อ่ะพูดแบรนด์เลยเฮเฟเล่ 4,300
นี่ทำราคามาให้ด้วยนะ
อาร์เล็กทริก 5,900 แล้วก็นี่อันสุดท้ายคือ Product Parameter 9,000 กว่าโอเคแปลว่าตัวหลังคือตัวใหญ่สุดถูกไหม
ใช่
เหตุผลที่อยากได้เครื่องทำน้ำแข็ง
น้ำแข็งออฟฟิศเราตู้เย็นน่ะ
ปัญหามันคืออะไร
มันเหม็น
เหม็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราแช่สารพัดเลย
โอเคพี่ขอ defend นิดนึงนะตัวตู้เย็นพี่อ่ะจริงๆแล้วพี่ซื้อตู้เย็นมาเยอะมาก
เหม็นทุกตู้
ไม่ตามหลักมาคุยกันแล้วว่าตู้เนี้ยแช่น้ำกับน้ำแข็ง
อ่าใช่
ถึงเวลาพวกคุณน่ะดูแลกันดีหรือเปล่า
มันไม่พอ
มันไม่พอ
เข้าใจก็เลยบอกว่า
เห็นไหมเห็นไหม
ถ้าให้สวัสดิการได้แต่ต้องแลกกับออฟฟิศต้องดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าแลกปุ๊บเราออฟฟิศไม่ดีขึ้น
ก็คือจะไล่สลับออกเหรอ
อุ้ยไล่สลับออกเลยออฟฟิศเลยนะ
หรืออะไร ถ้าให้เอาไปดีขึ้นอ่ะก็ไม่เหลือนะ
ไม่จะบอกว่าได้ทุกอย่างได้แต่ว่าต้องต่อรองกันว่าคุณต้องทำตัวดีด้วย
ทำตัวดีแลกน้ำแข็งเหรอ
ใช่ ถ้าจะมีมันต้องแลกกันหน่อยไหมของเจนขอแบบงั้นตู้กลับไปสะอาดได้ไหมตู้เย็นน่ะ
ขอหนู
ขอทุกคนที่ฟังเนี่ยถ้าให้ไป
อ๋อ หรือว่าหนูต้องไปล้างแล้ว
ไม่ น้องเป็นตัวแทนสหภาพแรงงานพี่ให้ได้แต่ว่ามีข้อแม้ต้องไปทำให้ตู้เย็นออฟฟิศสะอาดเอางี้แล้วกันงั้นเอางี้พี่เราพิจารณาแล้วก็ถ้าเอาจริงๆขอไปดูตัวที่พูดตามตรงถ้าซื้อทั้งทีเอาใหญ่หน่อยแล้วกัน
อัดเสียงก่อน
ไม่เป็นไรมี digital footprint
โอเค
แกฉันเป็นใครฉันคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
อยู่
ซื้อ
แล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ไปทำดีลก่อนว่าพี่หมูจะล้างตู้เย็นวันไหนตู้ไหนจะเป็นตู้คาวตู้หวานพอกลับมาปุ๊บเรียบร้อยเอาไคขนาดมาปุ๊บเดี๋ยวพี่ซื้อให้เลยแล้วนี้เงินส่วนตัวไม่ต้องเบิกออฟฟิศ
นี่
ส่วนถ้าคลิปนี้ on ตอนนี้ยังทันเครื่องแข็งทันนะครับเข้ามา
แล้วเมื่อกี้หนูพูดว่าเงินส่วนตัวไปแล้วพี่โดฟิต
แล้วนี้เงินส่วนตัวไม่ต้องเบิกออฟฟิศอ้าวตามนี้
ไปจัดการ
ไปเอาคนใหม่มาช่วงนี้ไปถ่ายมากินเรื่องสวัสดิการไอ้นี่ก็ไปจิ๋วไป The Standard มา
ไปเดอะสแตนดาร์ดมา
ใช่
ทำไมไปไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับงานเราไปทำไม
อยากไปศึกษา
เอาจริงๆวันนั้นบอกพี่ว่าไง
ศึกษาอะไร
น่ารักมากเลย
ไม่ใช
<laughs> ห่มายถึงว่า
ออฟฟิศเหรอ
คนในออฟฟิศน่ารักมากเลย
อ๋อเอ้ายังไงอยากได้อะไรสวัสดิการออฟฟิศ
สวัสดิการออฟฟิศนะคะ คือเรามันต้องถ่ายเยอะอย่างเงี้ยก็ต้องถ่ายเยอะ หนูรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันสวยๆ งามๆหน่อยอย่างเช่น
อย่างเช่น
ฉีดหน้า
เอางี้
ขอคอร์สทำหน้า
เอาอย่างนี้ในฐานะคนที่เพิ่งเข้าสู่วงการเริ่มฉีดหน้าแต่หมอด่าพี่ตลอดเลยนะจะฉีดหน้าหมอถามว่าใช้วันไหนบอกใช้พรุ่งนี้ <laughs> หมอบอก มีเวลาให้หมอสัก3 เดือนไหมบอกไม่ทันพอดีจะแต่งพรุ่งนี้แล้วเอางี้พนักงาน 100% ฉีดหน้ากันกี่เปอร์เซ็นต์
ก็90เลยมั้ง ใช่ไหม มันก็คุ้มค่า
แล้วยังไงจะ
คือมันไม่ต้องแค่หน้าเรียวก็ได้ บางทีแบบเวลาทำงานมันเครียดอย่างเงี้ย มันก็ฉีดปุ๊บตึงเลย
หน้าพนักงานดู fresh
แล้วพี่โค้ดจะไม่รู้เลยว่าเราเครียดหรืออะไร แล้วก็แบบเยอะทำงานแบบเนี้ย
เราออกกองโดนแดดอ่ะ
แบบเราเออตึงเลย ปุ๊บตึง
แล้วคนภายนอกที่มองมาจะรู้สึกว่าพนักงานที่นี่
happy
หน้าตาดีทุกคน
แต่จริงแค่จับไปฉีดหน้า
อ่ะถ้าแบบว่าไม่อยากฉีดหน้าเราตากแดด พี่อังเงี้ยตากแดดเยอะอ่ะสมมติเติมวิตามิน
ตาก ล้อง
แล้วมันจะช่วยให้การทำงานเราดีขึ้นยังไงอะ
ก็สมมติเราทำงานเครียด เราจะยิ้มตลอดทุกคนจะไม่มีใครเครียด ทุกคนจะคิ้วตึง
ตึงโบ
ตึงโบ
ใช่ เรายิ้มอ่ะ ยิ้มได้แค่เนี้ย แล้วเวลาโกรธอ่ะก็ไม่ได้มาก
ตอนคิวไม่ชนกัน
แล้วเสร็จปุ๊บเวลาเราประชุมกันอย่างเงี้ยสมมติว่ามัน aggressive เงี้ยมันโกรธไม่ได้มากเราจะได้หน้าแค่แบบแค่เนี้ย
ไม่โกรธมาก เพราะทุกคนตึงโบ
มันจะ soft
โอเคสวัสดิการฉีดหน้าข้อดีคือหนึ่งทำให้คนทุกคนไม่เครียดเพราะว่า
อัพ
หน้า happy
หน้าตาสดชื่นขึ้น่
ใช
มีอะไรเกี่ยวกับผลลัพธ์กับการทำงานไหมประสิทธิภาพประสิทธิผลไหม
ไม่
ช็อตไปเลย
ไม่มี
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าสวัสดิการตรงนี้เรียนตามตรงนะฮะปกติมีอยู่แล้วออฟฟิศเราเนี่ยมีแรกๆเลยคือพี่ๆเขาจะมีบางทีไปทำมาแล้วมันจะเป็นแพ็กเกจเยอะๆแล้วเขาจะแบ่งให้น้องเรามีอยู่แล้วนะ
ของพี่โค้ดล่าสุดก็ว่าเหลือนะ
พี่ของพี่มีอยู่เยอะเลยแล้วก็ล่าสุดก็
พี่มอส
มีคนเอาไปใช้หมดเลย
ได้
เอางี้รับ ยังไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนถือว่ารับไว้พิจารณาเข้าสู่วาระการประชุมแต่ต้องไปคิดว่าทำยังไงแล้วราคาเป็นยังไงมันเหมาะสมแล้วกันอันนี้รับเรื่องไว้
โอเค ได้ ได้ค่ะ
เอาคนต่อไปเอามาสวัสดิการพวกนี้เรามีอยู่แล้วนะฮะการพัฒนาเรื่องผิวพรรณหรืออะไรอย่างนี้จริงๆเรามีเยอะเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำเป็นวงกว้างเพราะบางทีก็จะเน้นแบบคนอันนี้อาจจะใกล้ตัวก็คนใกล้ตัวส่วนมากจะดอยไปก่อนนะมันเหมือนเวลาผมได้ของมาคนใกล้ตัวก็จะดอยพวกน้ำหอมเสื้อยืดไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็ต้องแบบเฮ้ยเก็บไว้ก่อนนะกลับมาแจก
ค่ะ
random office อันนี้ก็มีเหมือนกันแดงแรงฤทธิ์มากวันนี้
เขาบอกว่าใส่สีแดงวันนี้แล้วมันจะดี
โอเคใส่สีแดงมาน่าจะ
ใส่สีแดง
ใส่สีแดงมาจะขายสวัสดิการผ่าน
แรงฤทธิ์ ยังไงเราคิดว่าชีวิตตอนนี้เราต้องการอะไรในสวัสดิการของออฟฟิศนี้
ห้องนอน
ทำไมอยากได้
คือหนูไปดูใน TikTok อันนึงมาเป็นของประเทศจีนคือเขาอะให้คนในออฟฟิศอะนอน30นาทีเพราะเขาบอกว่าการนอนพักกลางวันอะ30นาทีจะช่วยทำให้ทำงานดีขึ้น
จริงเหรอ
เอาไม่เชื่อพี่โค้ชต้องทำแหละแล้วก็ให้พวกหนูน่ะไปนอน30นาทีแล้วงานก็จะปืดป๊าดเลย
เราเคยดูออฟฟิศของอย่างที่เคยไปของ Google ก็มีห้องนอนโค้ชครูมีห้องนอนเคนก็มีห้องนอนใช่ทุกคนมีห้องนอนเราเคยมีห้องนอนเหมือนกันแล้ววันหนึ่งเราเลิกเพราะห้องนอนกลายเป็นสลัม
มีเขียนก็มี
เรื่องห้องนอนอ่ะมีให้ได้แต่ถ้าทำให้ รับปากได้ไหมว่าถ้าทำเสร็จจะมีระบบการจัดการซักผ้าปูทุกๆอาทิตย์รับปากพี่จะทำให้ว่าจะต้องทำให้มันสะอาด
ก็คือ จัดเวรเลยแบบจัดเวรกันเลยว่าโอเคเรามีการเปลี่ยนแบบเวรเป็นเวรไป
พี่แนะนำตอนนี้มันมีก่อนหน้านี้มีชมรมคนรักนวดแล้วคุณโคกัน
นอนเนี่ยนวด
เป็นรีสอร์ทแอนด์สปา
เป็นห้อง
ถ้าพี่ทำให้ต้องวัดผลอายุใหม่ไม่ใช่ได้อย่างเดียวสมมติน้องอยู่กลุ่มคนรักนอนมีอยู่20คนทุกคนประเมินแล้วบอกว่าให้นอนแล้วแม่งทำงานดีขึ้นมีความสุขขึ้นอยากอยู่องค์กรมากขึ้นทุกคน happy พี่ให้
แล้วห้องนอนมีคิดไหมว่าเป็นเตียงแบบไหน
จริงๆอะถ้าเป็นเตียงสองชั้นได้ก็ดีเพราะบางคนจะแบบประหยัดมีพื้นที่กันอะไรอย่างนี้อาจจะแบบมีโซฟาไหมสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะแบบแค่แบบพิงหลังเฉยๆแบบพักพิงไม่ได้อยากจะนอนอะไรอย่างนี้
พักพิง
พักพิง
ไปลงชื่อมาแล้วกันถ้าลงชื่อมาทั้ง10-20 คนชมรมรักนอนเดี๋ยวพี่ approve
<laughs> แม่
ไป เชิญคุณก็ได้ไปออฟฟิศกับผมหลายที่
ไปหลายที่
เห็นน่าจะเห็นเรื่องที่ดีงามมาเยอะแล้วออฟฟิศเราอยากได้สวัสดิการอะไรเพิ่ม
หนูอยากได้ห้องบอร์ดเกม
ความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
บางทีอะพี่โค้ดมันอยากเล่นแต่แบบคนอื่นเขาทำงานอยู่อะไรเงี้ยแต่เราแบบมันว่างแล้วไงก็แบบเผื่อมีเป็นห้องให้ได้พักผ่อนหย่อนใจ
พี่ชอบเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้มากเลย contrast มากเลยตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะอยู่ที่ออฟฟิศเราอยากเล่นแต่คนอื่นเขาทำงานอยู่ เมื่อกี้ตอนแรกก็เคลิ้มไปแล้ว จริงว่าอยากเล่นเอ๊ะแต่เราอยู่ออฟฟิศนี่หว่าได้เอางี้พี่จะซื้อบอร์ดเกมให้เลย30 อัน
พี่โค้ดพูดแล้วนะ
เอาไหมถ้าทำห้องพอดแคสต์เป็น board game night ไหมให้เล่นจริงจังเดี๋ยวพี่เอาเครื่องดื่มไปลงให้พี่ให้เลิกงานทุ่มนึง
อู้
ก็ไปเล่น
แต่มีข้อแม้ต้องจอยกิจกรรมต้องน้องต้องเป็นหัวหน้ากลุ่มไปลงชื่อว่าใครจะเข้าสู่ชมรมบอร์ดเกม
อ่ะได้ อ่ะได้
ถ้ามีถึง20 คนมีคนเอาที่ support ให้
หนูเชื่อว่าเกิน
เอาอีกอันนึงอยากทำมากเลยเรามาเล่น Werewolf Night กันไหม
นี่ไงตอนนี้ซอยสลัมเล่นทุก night เลยพี่โค้ด
ไม่เราจัดไฟไง
อ่า
จัดไฟทำ Werewolf Night กันไหมเล่นในออฟฟิศไหมเอาไหมแล้วผู้ชนะพี่ให้รางวัล
โอ้
ทำทั้งทีทำให้มันจริงจังอ่ะไปทำแผนมาสรุปคือถ้าเล่นก็จริงจังแล้วกันแล้วพี่บอกกันว่าถ้าเล่นทำแผนดีๆพี่ให้เลิกงานเร็วกว่าปกติด้วย6 โมงก็ได้อะเลิกเลย
เออ เล่น2 ชั่วโมงไปเลย
เล่นแม่งเต็มที่เลย
ได้
อ่ะตามนี้ไปเคลียร์มา
โอเคค่ะ
บอร์ดเกมก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่คนชอบเนาะในออฟฟิศหลายๆคน
ใช่ ถือว่าเครียดหนักกว่าเดิมก็มี
สมั ยพี่ใช้แค่ฝาเบียร์ไปเดินหมาก ใครยังเล่นอะไรอยู่หรือบอร์ดเกมมันๆใหม่ๆบอกหน่อยเพราะเราก็วนอยู่แค่ไม่กี่อันเนาะแต่อันที่มันสุดของผมนะฮะบอร์ดเกมนะฮะลองไปหาเล่นดูคือ
แนะนำมาครับ
Amboss
อ๋อ
สนุกมากเลยอะเล่นแล้วมันมากเอ้าคุณเอาแล้วออกสวัสดิการ
เอาแล้วพี่โค้ด
ทำงานกี่เดือนแล้วทำงานกี่เดือนแล้ว full time
ก็ทำงานมา4 เดือนพอดี
จากฝึกจนมาทำตอนนี้ก็
ตอนนี้8 เดือนแล้วครับ
โอเคถือว่าแก่กล้าแล้วขอสวัสดิการได้ละ
8 เดือน
กล้าละ
อยากได้อะไร
ก็อยากได้แบบการเดท
ฮะ
คือในบริษัทอะพอเราทำงานไปเรื่อยๆใช่ปะมันจะมีความแบบ
มีเล่นตัวเล็กด้วย
คือมันจะเป็นข้อๆใช่ไหมเวลาทำงานอะมันจะมีความแบบ spark อะไรเงี้ยพี่โค้ดแล้วถ้าสมมติว่าบริษัทมีสวัสดิการแบบถ้าเราชอบคนนี้แล้วเราไปเขียนกับ HR ว่าพี่แมมพี่ตองขอเดทกับคนนี้ได้ไหมแล้วเขาจะมีแบบใบออกมาใช่ปะให้พี่แมมแบบไปยื่นกับคนที่เราอยากเดทด้วยแล้วก็มีสวัสดิการให้เช่นแบบเดทกับเขาหน่อยนะเดทหน่อยเหอะ พี่โค้ดให้1,000ให้เขามีความสุขสักวันอะไรอย่างเงี้ยพี่โค้ด
มันนี่เทคนิคเอาออกเลยไง พี่คิดอย่างนี้พี่ว่าพอเป็นคำว่าเดทอะมันอาจจะเป็นคำใหญ่พี่ไม่กล้าไปพูดว่าใครกับเดทใครแต่พี่อยากเห็นด้วยเรื่องการที่ทำให้คนในออฟฟิศอะที่อยู่คนละแผนกได้มาจอยกันน่าจะมีกิจกรรมอันนึงคือกิจกรรมแบบเลี้ยงอาหารแต่เป็นเลี้ยงอาหารแผนกคู่ไหมหมายความว่าสมมติว่าคุณเป็นกอง editor ก็ไปเลี้ยงอาหารกับครีเอทีฟแล้วไม่ได้เจอกันมื้อหนึ่ง
เออ
มานะพี่เลี้ยงเฮ้ยอันนี้พี่เอานะพี่ซื้อคือคงไม่ได้ขนาดเดทเลยแต่พี่คิดว่าการไปออกไป hang out ด้วยกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่พี่ว่าดีมันจะทำให้หลายๆอันที่ควรจะได้คุยกันมีโอกาสได้คุยกันน่าสนใจ
เอางี้เดี๋ยวลองจำลองว่าถ้าอปเป็นคนมาขอ HR ว่าอยากจะไปเดท
อย่าไปไหนกับใครเอาเรื่องเลยแผนกแรกเอาพวกครีเอทีฟของเราส่วนหนึ่งกัน
บัญชีน่าจะสนุกถ้าเราไม่ได้คิดเรื่องแบบเด็กขนาดนั้น
น่าจะเละอยู่เหมือนกัน
น่ากินอ่ะ
บัญชีเราวันก่อนเดินผ่านห้องอะดวงตาของฉันมันเหมือนเป็น4 โมงกลิ่นแบบเหล้าขาวตีแรงมากเลยอะ เอาอันนี้ชอบซื้อ
นะครับ
ส่วนเรื่องเด็ดอาจจะพัฒนาในวาระต่อไปถ้าน้องอยากเด่นจริงพี่มีวิธีการน้องมองกล้องน้องมองกล้องไว้พิมพ์น้องมองกล้องไว้พิมพ์เดี๋ยวพี่จะสร้างบัญชีให้น้องอันหนึ่ง
ได้
เดี๋ยวจะมีคนมาเดทเต็มเลย เอาตามนี้เอาอยากได้อะไรสวัสดิการออฟฟิศ
สวัสดิการออฟฟิศเหรอหนูอยากได้นักจิต เข้ามาพูดคุยกับพนักงานในออฟฟิศ
ทำไมอยากได้อ่ะ
เอาจริงๆป่ะหนูมีความรู้สึกว่าคนเราอะความเครียดอะมันเกิดขึ้นง่ายแล้วแบบ70%อะมันมาจากการทำงานพี่โค้ดก็มีปัจจัยหลายอย่างเช่นคนเอ่ยสภาวะในที่ทำงานเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีนักจิตอะเข้ามาเหมือนแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่โค้ดถ้าสมมติว่าสุขภาพจิตเราดีมันก็จะทำงานได้ดีหรือสำหรับบางคนที่แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยเขาอยากได้ที่ปลอดภัยอะเขาไม่รู้จะต้องคุยกับใครหรือแก้ปัญหาอะไรยังไงบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆที่ไม่สามารถคุยกับเพื่อนได้พ่อแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่โค้ด
พี่เข้าใจเอ้ยอันนี้พี่ค่อนข้างซื้อนะเพราะว่าพี่คิดว่าพอบอกว่าความเครียดส่วนมากเกิดจากการทำงานพี่เห็นด้วย
ใช่
แล้วเราต้องหาใครมาคุยอ่ะ
เป็นแค่นักจิตก็ได้พี่โค้ดแบบเขาบำบัดได้นะไม่ใช่แบบเป็นแบบหมอหรือว่าแบบ อันนี้เลยอะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
หาให้พี่ได้ไหมพี่ให้เราเป็นหัวหน้าแก๊งหาให้พี่ได้ไหม
ได้เลยพี่โค้ดหนูรับหน้าที่นี้ไป
พี่ฝากที่เราแล้วหามาเลยแล้วพี่เตรียมที่ไว้ให้พี่จ่ายค่าคุณหมอที่มาให้ได้ ไปจัดตารางแล้วไปได้เลยเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนสุขภาพจิตดีใครมีแนะนำเกี่ยวกับคุณหมอหรือว่าคนที่เขาเป็นจิตบำบัดแนะนำมาหน่อยสิอย่างเงี้ยห้องเราคุ้มนะบอสเห็นไหมห้องนวดกายภาพบำบัดห้องนอนนักจิตบำบัดมาที่ห้องได้ทำอย่างเงี้ยดีทำให้ออฟฟิศมันดีขึ้นแบบเป็นรูปธรรมแต่ต้องช่วยกันนะเช่นสมมติว่าพอมีนักจิตมาบำบัดแล้วก็ต้องแบบอยากให้มีความสุขด้วยไม่ใช่ว่าจะได้ไม่น่าบึ้งตึงเวลาทำงาน
อืม ใช่
ใช่ไหมไม่ได้บอกว่ามีทุกอย่างให้แล้วยังเครียดอยู่ไม่ให้เครียดเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะพี่
อะไรประมาณนั้นอยากให้สุขภาพจิตดี
สุขภาพจิตดีคุณภาพงานก็จะดีค่ะพี่
เห็นด้วยพี่เห็นด้วยหมดเลยช่วงนี้งานคุณก็ดีขึ้นเพราะสุขภาพจิตดีเพราะคุณสวยแล้วงานเกษียณคุณก็ปัง
ฝากด้วยได้ไหมคะ
ฝากอะไร
ฝากเกษียณด้วยค่ะทุกคน ฝากไอจีทำไม ฝากไอจีต้องฝากแล้วพี่โค้ด
น่าสนใจนะหลายสวัสดิการพี่ไปนั่งคุยแล้วแบบบางอย่างมันไม่ได้ยากเลยมันทำได้จริงแต่มันแค่ต้องแบบร่วมมือกันนะแล้วทำให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีไม่ใช่แค่อยากได้อยากได้อยากทำแล้วถูกแล้วก็ไม่ได้เข้าใจตัวเองจริงๆแล้วก็ทำแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ออฟฟิศคุณที่ดูอยู่อ่ะมีอะไรไหมที่เป็นสวัสดิการออฟฟิศดีๆแนะนำให้เราใต้คอมเมนต์หน่อยนะแล้วก็เรากำลังมีเยี่ยมออฟฟิศที่ได้ไปหลายๆออฟฟิศเลยมีออฟฟิศไหนไหมที่อยากให้พวกเราไปอีกบางทีจะมีอย่างเราตอนนี้จะไปมันเอียงไปทางออฟฟิศบันเทิงเยอะเพราะว่าด้วยความที่เรารู้จักไงมีออฟฟิศอื่นไหมครับอยากให้ไปออฟฟิศคุณทำอะไรอีคอมเมิร์ซออฟฟิศคุณทำเกี่ยวกับอะไรก่อสร้างส่งมาได้นะอยากไปทั่วออฟฟิศเลยครับเอาตามนี้
ใช่ อืม อ่า entertain อือฮึ